ครับ ก้อยเนื้อนะครับบัดนี้ก้อยเนื้อก้อยเนื้อ โอ้คักอีหลีเลย สุดยอดเลยเด้อนี่ ก้อยแจ่วกันเด้อบัดเด้อ เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิก้อยแจ่วครับจุก่อนเด้อ นี่ครับ ก้อยแจ่วเด้อบัดนี้กินนำกันเด้อมาเด้อ ผงนัว เออใส่ก่อนเด้อนี่ ใส่ก่อนครับนี่ผงนัวเด้อนี่ ใส่หลายแซ่บหลายผงนัว ก้อยแจ่วเด้อสิจุก่อนเด้อนะครับเด้อ นี่จุก่อนเด้อนี่เด้อ เอาครัวอันนี้ สิหั่นสิก้อยพอแล้วครับก้อยพออันนี้ นี่ลาพริกแซ่บ อย่าลืมเด้อนี่เด้อ ปลาแดกอย่าลืมปลาแดก แดกอย่าลืมแซ่บนะปลาแดก นี่ปลา เพียก็ ใส่หน่อยครับบ่บ่ใส่หลายดอกครับบ่ใส่หลายดอกเพียจุก็ได้มื้อนี้จุกินได้มื้อนี้ จุแล้วก็สิหั่นก้อยครับสิก้อยกิน กินนำกันเด้อกินนำกันเด้อครับเด้อ นี่ก้อยแจ่วก่อน โอ้สดๆเลย เอาเด้อบัดนี้หั่นเด้อครับเด้อบัดนี้หั่นเด้อบัดนี้สิจุเด้อบัดนี้จุเด้อบัดนี้ เด้อมึงเด้อบัดนี้อันนี้เอาตับเราก่อนใส่ตับเลย เอามาใกล้ๆเรากล่องเออ นี่ก็บ่เข้าเด้อบัดนี้เอ้านี่ก็ เปลี่ยนใหม่ครับมีดบ่เข้าเด้นี่ นี่เราของแท้มัน พูดน่ะ ปื๊ดบาดเดียวโลดเออนี่เด้อบัดนี้ อืมครับ ตอนบักไฮโลครับ ตอนใหญ่เลย โอ้ย อืมครับ โอ้ย ตับแซ่บๆเลย มาได้ครับเด้อ